ครับพี่น้อง สวัสดี ยามเช้าครับ วันนี้ครับมาพบมาพ้อกันครับในช่องคนเลาะป่า Channel นะครับเนาะ ครับผมครับชัยกมลคนเลาะป่าครับเมื่อนี้ครับ มา ต่อนกตามเคยเนาะครับเนาะครับ เมื่อนี้ก็ได้มาครับพ่อตาเนาะครับเนาะ ใส่นกแล้วครับบ้านหนึ่งครับ ก็ ยังเงียบอยู่ครับ ครับพอใส่ไว้นะครับ ผมยังท่านใส่เนาะครับเนาะครับ เดี๋ยว มาค่อยลุ้นน้ำกันครับว่าเมื่อนี้ครับ สิมีแต้มบ่ครับเมื่อนี้ครับ นกภูเขาครับพี่น้อง อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเนาะ ครับเป็นภูเขาครับ นี่ครับ ป่าภูเขา ครับ ไม้ก็ถือว่าสวยสวยจังหน่อยครับ ครับพอพอได้อยู่ครับ นกกับพอมีขันนะครับพี่น้องก็ เป็นสีเงียบครับผสมเป็นนกภูเขานะครับแต่เก่ามัน ขันหลายกว่านี้ครับอากาศบ่ดีคือจังไดกับหูครับ เอามาค่อยลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้ใส่เจ้าพยัคฆ์แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เอารอลุ้นไปน้ำกันเนาะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นยังไงครับ โอ้ยพะเนียดกลางต้นไม้ครับพี่น้องเอ้ย งามไหม มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ ร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว แล้ว เรียบร้อย ครับ โอ้ เนี่ยลั่น ลั่นครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ โอ้ครับลิ้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวครับต้องขออนุญาตเอาลงนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวรอเบิ้งข้างล่างครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับเมื่อนี้ครับเจ้าพยัคฆ์ครับ นี่ครับ นกปลาครับ นกกาเสียงกลางเนาะครับพี่น้องอาจจะได้ยินอยู่นะครับเนาะครับ กา มารอบแรกครับว่าสิเรียบร้อยแต่รอบแรกแล้วครับไอ้ พะเนียดข้างไม้เนาะครับเนาะครับ บ่อันนี้เลยครับ ผมยับไม้ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับเมื่อนี้ครับ จังไดรอรุ่น แต้มต่อไปครับว่าสิมีบ่ครับนกกะสิเงียบหรอกครับบ่ค่อยหลายปานใด ครับมื่อนี้ครับเอาขออนุญาตปลดนกนะครับเนาะ ผมพี่น้อง อากาศก็บ่เป็นใจพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกครับ ครับ เมืดมากนะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศบ่ดีครับนกหลายอยู่ครับ แต่บรรยากาศตอนนี้ เหมือนฝนสิตกนะครับเนาะ ครับ จังไดเดี๋ยวคันถ้าฝนตก คันบ่ได้ใส่ไงเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องครับ สองตัวครับพี่น้อง เอา เจ้าแสนเก่งครับนกฝึกครับเอามานำเนาะครับเนาะ ครับใส่ไปใกล้กันใกล้ๆกันเนาะครับนี่ ตัวนี้เจ้าพยัคฆ์ครับตัวนี้ เจ้าแสนเก่งครับ เอาตีนเขาครับ ต้องเบิ่งครับ วันที่สองนะครับเนาะ ว่าสิขันมั้งครับ นกฝึกเนาะครับเนาะ ครับไม่ซ้ำแล้วครับนกฝึก เอาครับรอชมครับครับ น้อง คือสิบลงนะครับ จากไหนมาครับนกปลาเงียบเก็บ บ่มีนกป่าขันเลย นี่ครับ เงียบครับ ฝนตก ฝนตกแล้วก็มาล่ม นกป่าเงียบเบิดเลยครับ อะไรก็ต้องเอาลงแล้วครับพี่น้อง ครับ ง่ายครับ กลับบ้าน ก็ขอฝากติดตามมาน้ำแน่นะครับเนาะกับช่องคนเลาะป่า Channel ครับ การต่อนกเขาใหญ่ครับสายภูเขาครับ ครับ ชมบรรยากาศธรรมชาติตอนเช้านะครับเนาะ ครับ มื่อนี้ครับ ก็ถือว่าหมานครับมื่อนี้ครับเจ้าพยักจัดให้แต้มหนึงครับ นี่ครับมากับปตานะครับเนาะ ครับ ก็สุดท้ายนี้ครับ ขอให้พี่น้องครับขอมารับชมคลิปครับ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเนาะครับ ห่างจากโลกห่างจากไฟครับ สำหรับเมื่อนี้ครับผมกับปอครับกล่าวคำว่าครับ สวัสดีครับ